안녕하세요 นะครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศเกาหลีในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมแล้วก็ในวันนี้ จี เอ็ม สุดแสนจะใจดีใจดีนะครับผมจัดจี้ใหม่มาให้เราได้หาคั่นเวลากันถึงสองจี้ด้วยกัน ซึ่งเป็นจี้ที่มีชื่อว่า จี้แรกนะครับผมปืนฟองสบู่สกายไดมอนด์นะครับผมความสามารถของเขาก็คือเมื่อเราทำการตกไปยังเมืองของเราใน turn ของเรานะครับผมมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเปลี่ยนศัตรูภายในแถวให้กลายเป็นหุ่นไลกานะครับผมแล้วก็มีความสามารถในการสร้างฟองสบู่นะครับผมเมื่อศัตรูตกไปยังสกายแลนด์ของเราเนาะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมส่วนความสามารถสุดท้ายนะครับผมเมื่อเราทำการโดน debuff สามารถป้องกัน debuff หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืมก็ตรงตัวนะครับผมปืนฟองสบู่สกายสกายนี่อะไร เพชรเนี่ยป้องกันแต่สกายเป็นความสามารถของ เปลี่ยนให้เป็นหุ่นไร้กาหรอ ไม่น่าใช่นะครับผมอีกจี้หนึ่งนะครับผมยมทูตเปลวเพลิงนะครับผมความสามารถของจี้นี้ก็คือเมื่อก่อสร้างขั้นสามหลังนะครับผมมีการ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้กลับลงมาในตำแหน่งเดิมนะครับบวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อแสดงผลเมื่อเราทำการทำลูกเต๋านะครับผมมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างเปลวเพลิงนะครับผมของน้องเดย์นั่นเองเนาะไปในระยะที่เราถอยได้เนาะแล้วก็มี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมป้องกันการเรียกนะครับผมหรือว่าการอัญเชิญ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โห ถือว่าดีเลยนะนี่ที่ดีๆแบบนี้ก็หาไม่ได้แพงเลยนะครับผมแค่สิบชามุก S บวกซึ่งชามุกหาได้จากการสะสมนะครับผมมุกนี่คือมุกนะครับผมมุกมุก อร่อยอร่อยนะเออนี่คือมุกสะสมมุกหกอันนะครับผมเพื่อเอามาแลกเป็นน้องแก้วถ้าเกิดว่าเราโชคร้ายนะครับผมเราก็จะได้แค่ไข่มุกเนาะเราก็ต้องสะสมไข่มุกถ้วยนะครับผมสองอันเพื่อเอามาแลกน้องแก้วนะครับผมที่เป็นชาไข่มุกเนาะสะสมสิบอันนะครับผมแลกไปเลย Early Bird ไม่มีนะครับผมเสียใจด้วยเพราะ Early Bird มันอยู่ในจี้วาเลนไทน์เนาะนี่มันเป็นจี้เสริมให้เราแบบคั่นเวลาเฉยๆเป็นจี้คั่นเวลานะครับผมน่าสงสารสุดๆส่วนจี้อื่นที่มาคั่นด้วยนะครับผมก็จะมี อืมมอเตอร์ไซค์เหรอมอเตอร์ไซค์สองนะครับผมกักขังอีกหนึ่งแล้วก็จี้ที่ไม่มีใครเล่นอีกสามนะครับผมก็ประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับอีเวนต์อัปเดตวันศุกร์ ไม่มีอะไรเลย เพราะว่าน้องอยู่ยาวไหมน้องมีหมิงอยู่ยาวเกินไปไหมเนี่ยอยู่แบบครึ่งเดือนของกุมภานะครับผมตั้งแต่วันที่สิบสี่จนจบนู่นอ่ะวันที่ยี่สิบเจ็ด เราจะได้เห็นตัวละครประจำเดือนมิถุนาเอ้ยไม่ใช่สิมีนานะครับผมในวันที่ยี่สิบเจ็ดอย่างแน่นอนแต่ spoil มาก่อนหนึ่งสัปดาห์อยู่แล้วล่ะอ่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมส่วนลุงมีความสุขตลอดอยู่แล้วอ่าเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรเลยเก็บเพชรอย่างเดียวนะครับผมจุ๊บๆ